น้องเจนนี่ ภัสรา บุญสวัสดิ์ บ้านทุ่งมน
ทำไมถึงจำแอดมินได้
อ๋อเคยดูเพจของคุณพี่ค่ะ
เหรอ ปกติอยู่ไหนครับเนี่ย
ก็ปกติอยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ทุ่งมนนี่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อมาจากต่างประเทศนานยังครับเนี่ย
ก็นานแล้วค่ะ
ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านทุ่งมนถาวรแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้วันจันทร์นะครับแอดมินเดินทางมา มาเที่ยวชมบรรยากาศ ตลาดคลองถมทุ่งมนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ตลาดคลองถมทุ่งมนเริ่มเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ค้าเริ่มมาตั้งแล้วครับ บรรยากาศตลาดนัดคลองถม ตำบลทุ่งมนเวลานี้นะครับโอ้โหลมแรงเหลือเกินนะครับ ไม่ทราบว่า รับชมข่าวที่ไหนก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับว่าตอนนี้ ในพื้นที่อำเภอปราสาท ลมหนาวลมเย็นมาแล้วนะครับ บรรยากาศตลาดนัดคลองถมทุ่งมนตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ สดๆเวลานี้นะครับ นี่มาคอหมูย่าง วันนี้แม่แม่ค้าเริ่มมา เปิดร้านคอหมูย่างแล้วเดี๋ยวถามลูกค้านะครับซื้ออะไรบ้างซื้ออะไรครับ
ก็ซื้ออะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
คอหมูย่าง โอ้คอหมูย่างไส้ย่าง ไส้อ่อนย่างอร่อยมากเป็นไงเคยกินไหมเจ้านี้อร่อยไหมครับ
เคยค่ะ
อ๋อครับผม
อร่อยอร่อย
วันนี้เดินมาเที่ยวตลาดนัดคลองถมทุ่งมนนะครับแล้วมาเจอแฟนข่าวแฟนเพจที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทักทายกับน้องหน่อยครับว่า อยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ ติดตามข่าวมานานนะครับนี่จ๊ะเอ๋พอดีเลย อ้าวสวัสดีครับ อยู่ไหนครับเนี่ย
อายุทุกวันค่ะ
อ๋อ ทำไมถึงจำแอดมินได้
อ๋อเคยดูเพจของคุณพี่ค่ะ
เหรอ ปกติอยู่ไหนครับเนี่ย
ก็ปกติอยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ทุ่งมนนี่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อมาจากต่างประเทศนานยังครับเนี่ย
ก็ นานแล้วค่ะ
ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านทุ่งมนถาวรแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คงไม่ได้กลับอีกแล้ว
เอ่ออาจจะไปเที่ยวเมืองนอกแต่ก็กลับมาอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อครับผมยินดีได้รู้จักกันนะครับ
ยินดีค่ะยินดีที่รู้จักเหมือนกันค่ะ สิบบาท ยี่สิบ นี่ใส่นี่ก็ได้ค่ะ
นี่แหละครับแม่ค้าตอนนี้เริ่มเปิดร้านแล้วครับเปิดร้านแล้วนะครับ ลูกค้าที่ดู และติดตามข่าวแล้วก็รีบรีบออกมาเลยนะครับแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ลมแรงมากลมแรงมาก ตอนนี้ตลาดคลองถมทุ่งมนเริ่มคึกคักแล้วนะครับแม่ค้าเริ่มโอ้ขายดิบขายดีแล้วนะครับตอนนี้ นี่แหละครับวันนี้มา มาจ๊ะเอ๋แฟนเพจแฟนข่าวที่นี่นะครับอยู่เบลเยียมครับอยู่ประเทศเบลเยียมตอนนี้น้องไหมบอกว่ากลับมาอยู่บ้านทุ่งมนแล้วนะครับทุ่งมนแล้วบอกว่าติดตามข่าวประจำสม่ำเสมอ วันนี้โอ้โหดูสิว่าตื่นเต้นเหลือเกินครับมาเจอแฟนข่าวที่นี่ แม่ค้าเพนนะครับบ้านโชคบรันตอนนี้มาขายนมโชค เหมือนเดิมนะครับนมโชค นมจากกนานมยัดไส้อร่อยมากเจ้านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นครับอยู่ไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่ทุ่งมนค่ะ
เป็นไงบ้างมากลับมาอยู่บ้าน
ก็ดีค่ะ กลับมาดูแลคุณพ่อแล้วก็ ดีค่ะ ก็เกิดที่นี่นะคะ ก็คิดว่าต่อไปน่าจะอยู่ที่นี่อะค่ะ
แอดมินนี่เจอสาวๆไม่ได้เลยครับแม่ตื่นเต้นเหลือเกินดูสิครับ
<chuckles> อืม